พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Junkineering เกมมือถือแนว Turn-Based โคตร hardcore และซาดิสไปในเวลาเดียวกันครับ จุดเด่นของเกมนี้เลยคือเราสามารถที่จะตกแต่งหุ่นยนต์เราได้หลากหลายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนหัวส่วนลำตัวส่วนแขนนะครับ ได้ทั้งแขนซ้ายแขนขวาแล้วก็ขาครับ และตอนนี้ตัวเกมยังเป็น Early Access อยู่นะครับ ระบบของเกมก็อาจจะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ แล้วมันซาดิสยังไงเดี๋ยวพาไปดูเลยครับก่อนจะเริ่มต่อสู้นะครับเขามีให้เราจัดทีมด้วยครับ แต่ว่าช่วงแรกหุ่นเราไม่ค่อยมีไง ก็มีแค่สองตัวนี้แหละ งั้นก็ลุยเลยกันแล้วกันนะครับ มีสอง wave อีกต่างหาก แล้วมาถึงผมโดนโจมตีก่อนเลย เลือดหายไปตั้ง ยี่สิบห้า อือหือโหดจริงๆครับ แล้วติดพิษด้วยครับผมที่เป็นรูปรังสีอ่ะ โอเคทีนี้เราก็เลือกครับว่าเราจะโจมตีด้วยท่าอะไร ถ้าเป็นสีฟ้าคือจะเป็นพวก buff ถ้าเป็นสีแดงนี่ก็คือเป็นการโจมตีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตรงกลางนี่คือโจมตีปกติ เขาจะมีบอกอยู่แล้วว่ามัน cooldown กี่ turn โจมตีแรงเท่าไหร่ และบางท่าอาจจะมีความสามารถเสริม เช่นอันนี้ ก็มีโอกาสทำให้ศัตรูมึนงง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะตีพวกสัตว์เนี่ยแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ งั้นเดี๋ยวเราลองดูใส่ตัวนี้ก่อนไป โอ้โห ห้าสิบสอง เกือบแตกครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งของผมคือน้องเป็ดนั่นเองครับ เขาจะมีท่าโจมตีแล้วมีโอกาสมึนงงด้วย แต่ท่านี้ตีแรงนะ หกสิบอ่ะโห เสียดาย น่าจะใช้ท่านี้ใส่ไอ้หนู ไม่งั้นตายไปแล้วครับ งั้นก็ตีธรรมดาไปครับ ลดจำนวนศัตรูก่อนครับ ไม่งั้นบอกเลยเจ็บหนักครับ แค่ wave แรกผมก็จะไม่ผ่านแล้ว อือหือ บอกเลยครับ แตกแน่ๆ ถ้ามันซ้ำตัวเดิมนะ ซ้ำไหม อืม ไม่ซ้ำตัวเดิม แต่เลือดผมเหลือแค่นี้ จะเอาไปเลยสู้นะ เอาไม่เป็นไรฮิวก่อน เออ ได้แค่เจ็ดสิบก็ยังดี งั้นน้องเป็ดใช้ skill ไปเลยครับ ท่านี้ หกสิบสอง เออ มันเขียนอย่างชัดเจนเลยครับ อันนี้มันเอาอีกแล้ว ใส่ใคร อือหือ จะฮิวไม่ทันเอานะ อือหือโดนไปอีกหนึ่งดอก เอาล่ะทีนี้ใช้ท่าไหนดีวะ ท่านี้ก็แล้วกัน เผื่อมันมึน เผื่อมันมึน ลองดูดิมึนไหม เอามึนพอดีครับผม แล้วก็น้องเป็ดตีธรรมดาไป เก็บ cooldown ไว้สู้รอบหน้าครับ ดูทรงแล้วรอบหน้าเนี่ยไม่น่าไหวนะฮะ โอเค อันนี้มันมึนเนาะ งั้นก็เดี๋ยวตีธรรมดาไปเลยครับ แตก จบไปแล้วหนึ่ง wave ครับ เป็นไง โคตร hardcore ครับ อันนี้คือเล่นมาแค่ สามสี่ ด่านก็จะเริ่มสู้มอนไม่ไหวแล้วอะ แล้วดู wave นี้ดิ ผมจะไปชนะได้ยังไงวะ งั้นก็เดี๋ยวผมฮิวให้น้องหมีก่อนละกัน เนื่องจากน้องหมีเราเก่งกว่านะครับ โอ้โห คนนี้เห็นหมวกแวบแรกจริงๆ คือว่าซาโตชิ โอ้โห เป็ดผมแตกไปแล้วครับ ก็โดนข่วนไปอีก หืม โดนไปอีกหนึ่งดอก บอกเลยว่ารอบนี้ไม่น่าจะชนะได้ครับ สงสัยต้องไปเปิดกระชับปองมาก่อน ทีนี้ถ้าเกิดสู้ไม่ไหวเนี่ย ก็จะมีแค่สองกรณีเท่านั้นนะครับ ก็คือไปเปิดกระชับปองที่ market นั่นเองครับ ด้านซ้ายล่าง มันจะแบ่งเป็นสองตู้นะ ตัวแรกก็คือจะเป็นโครงนะครับ ก็เราจะต้องหาพวกอุปกรณ์มาติดตั้งด้วยนะครับ แล้วแต่ละอันต่างกันยังไงใช่ไหม มันอยู่ที่ระดับความ rare ของไอเทมที่จะออกมานั่นเองครับ ถ้าเป็นตู้ที่แพงที่สุดเนี่ย ก็จะเห็นว่าใช้ราคา หนึ่งร้อย เหรียญทองนะครับ แล้วก็จะมีระดับความ rare ที่เป็นสีฟ้าขึ้นไปเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตู้กลางเนี่ย ก็จะมีโอกาสได้ uncommon ด้วย พูดง่ายๆคือ ถ้าเกิดเราเน้นปริมาณก่อน เราก็อาจจะเปิดตู้นี้ก่อนก็ได้ ให้มันมีโครงครบก่อน สาม ตัว จะได้ผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็พวกอาวุธก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดเรายังมีไม่เยอะ ก็อาจจะเปิดอันแรกก่อนก็ได้ เพื่อที่จะได้มีอุปกรณ์เยอะๆครับ พอเรามีเงินเยอะเราค่อยมาเปิดอันนี้ทีเดียวก็ได้นะครับ แล้วเกมเนี่ยมันแจกเหรียญทองมาค่อนข้างน้อยแบบน้อยมากอ่ะ ผมเปิดกล่องสองกล่องเนี้ยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาบรรยากาศให้ดูก่อนหน้านี้แล้วกันว่าเป็นยังไง ห้าสิบเหรียญนะครับ จะได้อะไร อืม เรายังไม่รู้เนาะว่ามันจะดีไม่ดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปลองใช้ก่อนนะครับ อ่ะ เปิดต่อครับผม อีกอันนึง อืม beatbox เป็น uncommon แสดงว่าเมื่อกี้น่าจะ rare มากกว่า โอเค ช่างมันไม่เป็นไร อ่ะ ทีนี้เราก็มาทำการประกอบหุ่นยนต์หรือว่า builder กันนั่นเองครับผม คือตัวนี้แหละที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ คือมีแต่โครงนะครับ แล้วก็หัวเป็ดนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าจะทำการแก้ไขดูด้านขวาบน มันก็จะติดได้หลายส่วนหน่อยนะครับ ก็อย่างส่วนที่เราเพิ่งทำมาเมื่อกี้ ก็จะมีแขนใช่ไหมสีฟ้าที่เพิ่งได้มานะครับ พลังโจมตี หกสิบสอง cooldown สาม ติดตั้งไปเลย อีกอันนึงจะเป็นส่วนหลังใช่ปะเมื่อกี้ แต่พอมาดูดูแล้ว มันเป็นหัวครับผม น่าเสียดายมาก คือผมยังไม่มีโครงของอีกตัวหนึ่งไงอ๋อเวรกรรมเลยเปิดมาสองกล่องดันติดของได้เพิ่มแค่อันเดียวเองอะ พอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการอัปเกรดกัน ก็เข้าไปที่เดิมนี่แหละครับ เวลาเราคลิกที่อุปกรณ์อ่ะ มันจะมีคำสั่งอัปเกรดอยู่เห็นไหมด้านล่าง ก็อัปเกรดได้นะครับ ความสามารถมันจะได้มากขึ้นแบบนี้เป็นต้นครับผม แล้วไอตัวสีแดงๆที่ใช้ในการอัปเกรดหามาได้ไงใช่ไหมครับ ก็ได้จากการผ่านด่านนั่นแหละ ถ้าเกิดท่านผู้ชมคิดว่าเฮ้ยด่านต่อไปเนี่ยก็ยังสู้ไม่ไหวอยู่ เราก็สามารถย้อนลงด่านเดิมๆได้ด้วยนะครับ ก็นอกจากจะได้รับตัวที่มันเป็นเงินใช้ในการอัปเกรดแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆที่ตัวหุ่นยนต์ของเราครับ มันจะมีเลเวลอยู่ด้วยนะครับ และก็มันจะมีเลเวล ไอ ดี ของเราอยู่ด้วย เราจะได้เอาพวกรางวัลที่มันจะได้รับในอนาคตก็คือ Account Level สาม เพิ่มเติมนั่นเองครับ แล้วข้อดีของเกมนี้อีกอย่างหนึ่งเลยคือ มันไม่มีระบบพลังงานครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็วนฟาร์มด่านเดิมไปเลยก็ได้ เก็บไอตัวสีแดงเนี่ย แล้วก็มาอัพกงอัปเกรดไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะผ่านด่านไปได้ไกลขึ้น เปิดระบบมากขึ้นนั่นเองครับ เอานี้เดี๋ยวเรามาลองแก้แค้นด่านแรกสุดดูนะครับ ว่าคราวนี้จะผ่านไปได้หรือยังครับ จากการที่เราอัปเกรดตัวละครมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนอุปกรณ์มาแล้วด้วยครับผม โอเคมาถึงโดนไอ้พวกนี้กัดไปก่อนอีกแล้วครับท่าน หมีนี่ควรฮิวเลย แต่ว่า ผมจะต้องลากพวกมันเนี่ยให้ตายตามกันไปด้วยครับ ก็จะเห็นว่าผมอัปเกรดเจ้านี่มาตีทีเดียวแตกแล้วนะครับ ตีพวกนี้ก่อนเลย ไป เตสเลยครับผม ทีเดียวแตก จริงๆตีหนูก่อนก็ได้นะ เพราะหนูมันยังไม่ได้โจมตีไง โอเคโดนอีกยี่สิบ อ่ะทีนี้ตาเป็ดบ้างครับ ยังไม่ได้ออกเลยครับเป็ดโดนอีกอือหือแค่ turn แรกก็ตรงมาอันตรายแล้วครับผมเอาล่ะคราวนี้เดี๋ยวผมฮิวให้ หมีก่อนแล้วกันนะครับ เป็ดยังไม่ได้ออกเลย โดนตีรัวๆส่วนเป็ดผมเนี่ยมีท่าโจมตีแรงท่าหนึ่งคือเจ็ดสิบเดี๋ยวเล่นในตัวหลังก่อนตัวหลังนี้เป็นปัญหามาก โอเค เรียบร้อยครับ ผมอยากจะดึง turn นะเพราะว่าเดี๋ยวจะให้เป็ดเนี่ยมันช่วยโจมตีในรอบต่อไปด้วยถึงแม้ว่าเป็ดมันใกล้ตายแล้วก็ตามนะฮะ ตีธรรมดาไป เออ เรียบร้อยครับผม เอาสู่ wave สองครับผมคราวนี้จะไม่มีตัวต้นไม้แล้วนะครับผมได้เปิดก่อนนะครับงั้นเดี๋ยวผมก็โจมตีใส่ตัวนี้เพื่อที่ลุ้นว่าเขาจะมึนนะฮะ ไม่มึนครับผม ตายแล้วเป็ดแตกแน่ เอื้อยังไม่แตกครับถ้าโดนอีกทีแตกแน่นอนครับ เป็ดเอาไงดี เป็ดเอาไงดีตีพวกนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าตีทีเดียวแตกเออถึงแม้จะห้าสิบสองแต่อย่าลืมว่ามันมีบวกความแรงตีสัตว์ด้วยนะครับ โอเคครับไหวอยู่ไหวอยู่เอาไงดีฮิวเป็ดก่อนแล้วกันเพราะว่าเป็ดอ่ะเขาตีแรงไงฮิวไปก่อนฮิวไปก่อน เออ โอเคเป็นไงครับดูทรงดีกว่าต้นคลิปเลยเห็นไหม บอกแล้วครับผมพลานุภาพของความขยันนะฮะ ถ้าเกิดใครอยากง่ายกว่านี้ก็เปเลยก็ได้เอาอันนี้โจมตีเจ็ดสิบเอาหนูให้แตกก่อน เรียบร้อยครับเหลือแค่พี่ซาโตชิคนเดียวแล้ว <laughs> ซาโตชิสื่อลูกซองนะฮะอันนี้ก็แซวเล่นเฉยๆครับจริงๆก็ไม่ใช่หรอกเนาะ <laughs> โอเคก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับเพราะว่าเขาเหลือตัวเดียวเลือดเหลือนิดเดียวด้วยครับพวกเรายังเหลือกันค่อนข้างเยอะเลยครับครึ่งหลอดเพราะฉะนั้นแบบนี้ก็ชนะได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงครับเกมนี้โคตร hardcore และซาดิสจริงๆ ทีนี้พอเรา level up แล้วนะครับเราได้รับเงินมาสมทบทุนจากการผ่านด่านด้วยและก็ตรง reward level สามเรียบร้อยแล้วนะครับผมคราวนี้เราก็จะไปเปิดกาชาปองได้อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งผมอยากจะเอาหุ่นเพิ่มก่อนเพราะว่าตอนนี้ผมมีหมวกสามอันแต่ว่าหุ่นยังไม่พอก็อยากจะมีหุ่นสามหุ่นก่อนนะครับโอ้โหแล้วดูตัวนี้มาเป็นไง โพงอย่างดีอย่างแจ่มระดับ legendary ด้วยเดี๋ยวนะ legendary นี่ดีที่สุดหรือเปล่าเนี่ยเช็คดิใช่เลยโอ้โหดวงมาแล้วครับ แต่อะไรของผมไม่พอใช่ป่ะงั้นผมกัดฟันซื้ออันนี้ไปก็แล้วกันครับเพราะว่าเพชรเรามีแค่นี้มาหมายถึงทองอะนะกัดฟันซื้อไปครับจะได้มีของใส่ครับผมโอ้โหโคตรโชคดีได้ระดับ epic ครับแล้วดูดิกี่เปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังได้นะครับโอ้โหโชคดีสุดๆทีนี้พอเรามีสามตัวละครแล้วนะครับก็เล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมแบบเยอะถึงเยอะมากๆเลยครับ ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้นะครับก็อยู่ที่ด้านซ้ายบนเลยครับผมเราสามารถแก้ไขชื่อได้ครับเกมไม่ได้บังคับตั้งชื่อนะส่วนการล็อกอินก็ล็อกอินผ่านทาง Google ได้เลยที่บริเวณนี้นะครับแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยจะมีการปรับเสียงนะครับการปรับจอสั่นแต่ว่ามันไม่มีเรื่องของการตั้งค่าภาษาใส่ item code หรือว่าการตั้งค่ากราฟิกแต่อย่างใดนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับเกมนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับเรียกได้ว่าน่าสนใจครับถ้าเกิดมีคอนเทนต์เยอะกว่านี้และลดความ hardcore ลงบ้างก็น่าจะมาเล่นได้เพลินกว่านี้ครับ